โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกมฟุตบอลทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับมาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2021 เหมือนเดิมนะครับผม โอเคหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็เสมอนะครับผมแบบสะใจสะใจนะ ในแมตช์ออนไลน์ก็คือแบบ ช่วงครึ่งสองมาเนี่ยเขาแบบพยายามครองบอลนะครับเพื่อให้ผมแบบ หัวร้อนนะตามบอลไม่ได้เลยนะแต่เขาพลาดนะครับผมทำให้ผมสวนไป1ลูกนะครับทำให้ตีเสมอได้นะครับผม โอเคตัวนักเตะ รู้สึกว่า แรงนะผมแรงที่12นะตอนนี้ผมอยู่แรง12ก็ น่าจะมี90บวกเยอะนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าจะรับมือได้มากหรือน้อยนะครับผมนะน่าจะน้อย <laughs> โอเคก่อนที่จะไปสุ่มทีมนะครับก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ ผู้ติดตามนะครับใกล้จะถึง 10,000 คนแล้วนะครับก็ฝากทุกคนนะครับใครที่แวะเข้ามารับชมนะก็ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยละกันนะครับทุกคน โอเคครับผมเริ่มแมตช์ที่2ของแรงค์12นะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเรียกอันดับเลยกันอันดับที่12นะ โอ้โหนี่ครับแบบ การ์ดดำทั้งทีมนะทุกคนโอ้โห แรงนี้ก็ถือว่าสุดจริงๆนะ <laughs> น่าจะมีทีมผมทีมเดียวที่แบบการ์ดไม่ดำนะทุกคน โอเคเอาทำไมมันเดอะแฟตครับเร็วมาก โอเคมา แต่เราจะพยายามเล่นให้ดีที่สุดละกันนะครับผมเขาน่าจะใช้หลัง3หรือเปล่า หลัง4ไม่รู้นะ โอเค ที่น่ากลัวก็คือพวกความเร็วนะครับความเร็วของนักเตะนะ เราน่าสู้ไม่ได้นะครับผม แล้วก็ความคมด้วย เนี่ยเอาจริงๆเขายิงระยะนี้ก็เข้านะ ดูโอ้โหเกือบไป แม่พูดบอกว่ายิงระยะนี้เขาก็ยิงให้เลยนะฮะ
That first shot missed the goal.
โอเค
Have to sharpen up.
รู้สึกว่าเกมกระตุกกระตุกนิดนึงนะ โอเคเราจะไม่เล่นสั้นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมาฉกบอลตอนไหนก็ได้นะครับผมเอาแล้วยังไง กองหลังโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนนะครับโอ้โหโชคดีจริงๆฮะ ดูว่าล้ำหน้าเยอะแค่ไหนโอ้โหก็เต็มตัวครับผม เฮ้ยเกือบไปหลังน้อยด้วยเมื่อกี้ พยายามเปิดขึ้นหน้ามาลุ้นครับ อ้าวโอ้โหก็ ต้องอาศัยลูกพลาดของเขานะครับผม
From this skilled player.
เพราะว่าความสามารถของเราก็ดู
Oh, look at that
โอ้โหดูดิยังได้อะ ขนาดเขาเสียนะทุกคนแบบ
Nifty bit of footwork there.
โอเค ไปเพื่อนอ้าว จังหวะนี้อ้าว ต้องยิงครับผมต้องยิงโอ้โหจุดโทษอ้าวเรียกจุดโทษได้จังหวะนี้โอ้โหเนมา ดูครับลากเข้าเก่าจุดโทษแล้ว เรียกจุดโทษลูกนี้เราต้องยิงให้เข้านะครับผม ถ้ารู้ใจคุณก็น่าจะรับได้ ถ้ารู้ใจกุลนะ โอเคครับผม นี่ครับผมกุลเขาจะยิงทางซ้ายนะผมแบบริมหน้าต่างนิดนึงนะ
Convert with ease.
โอเคนำ 1-0 นะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อ ขึ้นนำได้ครับผมแต่อย่าประมาทนะ
But how will this team respond?
เขามีความเร็ว โอเค
Intercepted.
ช่วงนี้ติดแล้ว เฮ้ยโอ้โหดูความเร็วนะ เราพยายามโอ้โหนี่ฮะเขามาถึงบอลก่อนตลอดเลย โอเคได้เป็นลูกทุ่มของเรานะครับผม เตะอัดเขาตึงจะจัดอะ ตึง โอเค
Neymar.
ความเร็ว กุลไม่มีความเร็วอยู่แล้วนะ จังหวะนี้ อ้าวจังหวะนี้นี่มา
Quality defending there.
โหเอาละครับผม เป็นลูกสวนของเขาบ้างเคลียร์ทิ้งเอาไปก่อน อย่าประมาทอย่าประมาทเคลียร์ได้เคลียร์ เคลียร์ได้เคลียร์ครับเนี่ยมันคลุกคลิกแล้วจังหวะนี้โอ้โหคลิกคลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยไอ้ แหมเขาส่งอิโมจิมาให้เราด้วยนะครับ
Gave the goalkeeper little
เฮ้ยมันแบบคลุกคลิกเข้าทางเขาตลอดเลยดูดิ
Let's take another look at
<laughs> จะเคลียร์ก็ไม่ไปอ่ะคือเข้าทางเขาตลอดนะ ดูครับ ไม่ไรครับผมโหส่งอิโมจิมารัวๆครับ จังหวะนี้เขาน่าจะโกรธเราหรือเปล่า
After that
ผมทำอะไรผิด
change their approach to this match.
เขาบอกว่าสภาพทีมไม่น่าจะยิงเขาได้อะไรประมาณนี้นะ
Oh, wayward
อ๋อดูดิเขาเร็วกว่าตลอดเลยแล้วจังหวะนี้ เคลียร์ขึ้นไปครับโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกครับผมโอ้โหยังเสมอกันอยู่ที่1-1ครับสำหรับครึ่งแรก เดี๋ยวมาดูเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับว่าเราจะรับมือได้ ถึงหมดเวลาหรือเปล่านะครับผมโอเคเริ่มครึ่งหลังกันแล้วครับ
Second half in this enthralling game.
บีบพื้นที่ได้ดีครับ
Mane kicks the ball away from danger.
ตรงนี้เปิดพื้นที่มาวิ่งแข่งครับ เคลียร์ไปก่อน
Well played.
อันนี้นี่มาโอ้โหเขาก็
To the keeper.
เน้นชัวร์เหมือนกันนะครับ
Quickly cleared the ball.
เอ็มบัปเป้ ความเร็ว ความเร็วยังไง ดึงครับ โอเคเคลียร์ทิ้งมา
Aguero with the ball.
เนย์มา โอ้โหไม่ถึงเนย์มาวะ
Nice work there.
ผมพยายามทิ้งให้เนย์มานะครับเพราะว่ามีนักเตะความเร็วคนเดียวนะที่สามารถแบบวิ่งสู้ได้นะตอนนี้ อย่างโอเค ออกไปเป็นลูกทุ่มครับ
Well, the players are warming up on the touchline. Is it time for a change?
ชัวร์นะครับผมเน้นชัวร์เอาละ
Headed on.
นี่
And it's Ronaldo.
ครับผมหลังเราอยู่ครบนะ
Good ball.
เอ็มบัปเป้จังหวะนี้ยกสวยเอาละ เข้ากรอบเขตโทษจังหวะนี้เคลียร์สวย นี่มาวิ่ง เอาจังหวะนี้กุล โอ้โหไม่ถึง
First, back to the
ไม่ถึงครับเอาแล้วครับเปิดสวนมาบ้าง ทีเอ็มเป้โอ้โหพุ่งล้มเฉยเลย
It's going to be a free kick.
คาราเบลส่งแบร์โลลงมาครับคาราเบลไม่ไหวแล้วนะ นาทีที่70มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้น ผมดูก่อนว่า ผมไหวหรือเปล่า โอเคเปลี่ยนลาฮิมสเตอร์ลิงแล้วกันนะครับผมไม่น่าจะไหว โอเคมา ส่งมาเน่ลงมาครับนี่ครับเขาส่งอิโมจิไม่หยุดเลยนะ เขาน่าจะแบบกดแค้นของผมนะ โอเคมาครับผมในลูกฟรีคิกเปิดเข้ามา มึงจะจับทำไมโอ้ ผมอยากรู้จริงๆว่ามันจะจับทำไมวะผมกดยิงไปแล้วอะ ถามจริงมึงน่าจะหม่งออกไปก็ได้ลูกเนี้ย ดู มึงจับหน้ากรอบเขตโทษถามจริงเหอะ โอ้เอาจริงๆแก้ไม่ขาดนะผมทำไมมันต้องจับวะ โอ้โหเสียเลย ลูกนี้มันไม่น่าเสียจริงๆเอาพูดจริงๆเลย โอ้ทุกคน เรียบร้อย แล้วยิงไกลลูกนี้โอ้ โหลูกนี้ดูดิ stat 98อ่ะทุกคน เยอะสุดในทีมของผมก็คือ90นะ น่าจะเป็นเนย์มาร์ แล้วนี้โด98ครับยิงลูกนี้โอ้โหยิงได้ทุกระยะจริงๆเนี่ย โอ้โห คือเกมเปลี่ยนตั้งแต่แบบใครวะน่าจะเป็นเนย์มาร์ว่าจับบอลในกรอบเขตโทษเลย ดิ โหเอาได้ลูกเตะมุมครับ มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นอยู่ เปลี่ยนโรดริเกสลงมาแล้วกันนะผมแทนที่ของเควินเดอบอย เปิดมาโรดริเกสได้ตีลังกาโอ้โหก็ เข้าสองผู้รักษาประตู จังหวะนี้ เนี่ย จับบอลอีกแยะ เอาดิเอาดิ โอ้โหความเร็วมันไม่สู้นะ โอ้ถ้านักเตะสูสีนะบอกเลยแพ้เขาแพ้ เดี๋ยวดูดิเขาวิ่งแบบจุดจัดสลัดลึกๆโอเคมา อันสุดท้ายอันสุดท้ายเพื่อน กุล ชิป อ้าวจังหวะนี้ เอาแล้วครับผมโอ้โห2-3ครับอย่างน้อยก็ได้ประตูนะถือว่าไม่ห่างเกินไป นี่ครับผม เนี่ยผู้รักษาประตูเคลียร์ไม่ดีครับแล้ว เรามีโอกาสได้ยิงนะแต่ก็แบบน่าจะไม่ทันแล้วนะครับผม โอ้โห จบเวลา6 นาทีนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับผมก็โอ้โหทำเต็มที่แล้วนะทุกคนก็คือพลาดเนี่ยจุดเปลี่ยนของเกมคือไปจับบอลหน้าประตูนะแล้วเขาแบบ แก้ไม่ขาดจริงๆนะผมพยายามแบบ กดยิงออกเพื่อมันให้มันเคลียร์นะเมื่อกี้ สุดๆครับก็ยอมรับนะครับผมเพราะว่าดูนักเตะเขานะครับโด โหยิง100นะครับผม แล้วก็ส่ง100นะครับ control 100นะครับผม speed ก็คือ98นะ โอ้โหสุดๆจริงๆนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ